พูดถึงเรื่องความเป็นไปได้ของสงครามระหว่างจีนกับไต้หวัน เพราะว่าตอนนี้ความเสี่ยงเรื่องนี้กลับมาสู่การพูดถึงในระดับเวทีโลกอีกครั้งหนึ่งนะฮะความเสี่ยงเรื่องสงคราม อันนี้เป็นความเสี่ยงใหญ่ที่คนจำนวนมากตอนนี้กำลังจับจ้องไปอยู่แปลว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงๆมากๆละทั้งสองฝั่งเนี่ยคงไม่มีใครอยากทำสงครามกันจริงๆเพียงแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนถูกเขี่ยลูกฟุตบอลให้เข้าไปแล้วก็บังคับให้มันเกิดขึ้นซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะมันก็จะส่งผลต่อภูมิภาคนี้ทั้งหมดแล้วก็ประเทศไทยด้วยแน่นอนนะครับ
Mission to the Moon Podcast brought to you by
ชวนคุณไปตามหาความเงียบสงบ และฟังเสียงความต้องการในใจกันอีกครั้งกับ Calm in the Chaos เมื่อโลกเสียงดังเกินไป หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมรวิศ หาญอุตสาหะ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Official @Mission to the Moon สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ผมเอาบทความจาก The Economist นะฮะ พูดถึงเรื่องความเป็นไปได้ของสงครามระหว่าง จีนกับไต้หวันนะฮะ ซึ่งก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่า The Economist เป็นสื่อสายตะวันตกนะเพราะฉะนั้นก็จะโปรอเมริกัน นิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าเราก็พยายามจะอ่านจากหลายแหล่งเพราะว่าตอนนี้ความเสี่ยงเรื่องนี้กลับมาสู่การพูดถึงในระดับเวทีโลกอีกครั้งหนึ่งนะฮะความเสี่ยงเรื่องสงครามที่ไต้หวัน นะฮะซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะมันก็จะส่งผลต่อภูมิภาคนี้ทั้งหมดแล้วก็ประเทศไทยด้วยแน่นอนนะครับอันนี้เป็นความเสี่ยงใหญ่ที่คนจำนวนมากตอนนี้กำลังจับจ้องไปอยู่แปลว่าความเสี่ยงใหญ่แปลว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงๆมากๆละตอนนี้นะฮะจากที่มันเป็นเพียงแค่ โอกาสทางทฤษฎีว่าเฮ้ยมันคงมันว่าแบบอาจจะมีโอกาสแต่มันน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้คือความตึงเครียดมันถึงขั้น ที่สูงมากจริงๆนะฮะในบทความของ The Economist วันนี้เนี่ยเขาก็พยายามจะไปเอาความเห็นซึ่งจริงๆก็ออกมาย่ามกัน ในจากจีนจากพวกเวยโปพวกอะไรพวกนี้ที่เป็นเว็บโซเชียลมีเดียของจีนที่มีการถกเถียงกันในประเด็นนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคนที่อาจจะเป็น เสรีนิยมหน่อยนึงเนี่ยนะฮะก็อาจจะแน่นอนก็ไม่ค่อยเห็นด้วยอยู่แล้วไปถึงฝั่ง extreme สุดๆของฝั่งชาตินิยมนะฮะซึ่งอันนี้ก็ จะมีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันผมจะค่อยๆ เล่าให้ฟังนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะฮะก็คือว่าตั้งแต่ทุกครั้งที่สีจิ้นผิงพูดเรื่องนี้เนี่ยนะครับจุดยืนชัดเจนนะฮะก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถอยไม่ได้ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถอยไม่ได้แม้แต่กระทั่งตอนที่แอนโทนีบลิงเคน รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐไปเยือนจีนซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนแรกในรอบ5ปีที่ไปเนี่ยนะฮะ ก็ได้มีการสนทนากับเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนนะครับ แล้ว message ของจีนนะฮะชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น message จากหวังอี้ นะครับหวังอี้เคยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของจีน ตอนนี้ก็คือเป็นขึ้นไปอยู่สูงกว่านั้นในพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะ ก็พูดชัดเจนว่า there's no room for compromise or concession on Taiwan ก็คือเรื่องไต้หวันนี่เป็นของที่เจรจาไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะ รัฐมนตรีต่างประเทศคนปัจจุบันนะฮะก็บอกว่าไต้หวันเนี่ยเป็น core of the core interest ก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเป็นหัวใจของหัวใจนะฮะแล้วก็เป็น the most prominent risk in bilateral relations ก็คือความสัมพันธ์ระดับ ทวิภาคีของจีนกับสหรัฐเนี่ยเรื่องไต้หวันเนี่ยเป็น ความเสี่ยงสูงสุด อันนี้พูดมาจากปากรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนะฮะในช่วงที่แอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของ สหรัฐอเมริกาไปเยือนจีน เราก็เห็นท่าทีของระดับนักการทูตละว่าเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูท่าทีของนักวิชาการฮะ หรือว่านักข่าวหรือว่าจริงๆ แม้แต่กระทั่งโซเชียลมีเดียเองเนี่ยนะฮะคือบอกว่าทางการจีนเองเนี่ยก็มอนิเตอร์โซเชียลมีเดียอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าจีนเนี่ยไม่มี free press ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีพื้นที่ กลางนอกจากโซเชียลมีเดียในการ พูดถึงเรื่องของการถกเถียงกันเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ถ้าไปดูนะฮะไปดู การสำรวจซึ่งเราก็อาจจะ เดาว่าการสำรวจนี่มันครอบคลุมขนาดไหนนะฮะแต่ว่าการสำรวจอันนี้เนี่ยเป็นการสำรวจของอาจารย์ 3 คนนะฮะซึ่งเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ 3 คนจาก National University of Singapore NUS นะฮะแล้วก็ New York University ที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็ University of British Columbia นะครับ เขาบอกว่า แรงสนับสนุนสำหรับสงครามในระยะสั้นเนี่ยนะน้อยมาก เขามีการสำรวจ คนจีน 2,000 คนนะฮะแค่ 1%นั่นเองที่คิดว่าประเทศจีนควรจะมีการบุก ไต้หวันนะฮะ แล้วก็เหตุการณ์นั้นเนี่ยคือก่อนรัสเซียบุกยูเครนด้วยยิ่งตอนรัสเซียบุกยูเครน แล้วมันลากยาวมานะฮะแล้วก็รัสเซียก็เจ็บหนักนะรวมถึงฝั่งตะวันตกเนี่ยก็ส่งพวกยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนเยอะเนี่ยเขาก็เชื่อว่า คนจีนก็จะ ไม่อยากให้มีการบุกไต้หวันเพราะว่าก็หวั่นๆว่ามันจะเป็นรูปแบบนั้นหรือเปล่านะครับ มันมีเรื่องสำคัญที่จะเกิดขึ้นในต้นปีหน้าอีกไม่กี่เดือนนี้ก็คือ การเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวันนะฮะแทนไช่อีเวิน ซึ่งถ้าหากว่าคนใหม่ที่มาเนี่ยนะฮะมีนโยบายที่เข้มข้นรุนแรงมากขึ้นหรือทำอะไรที่มันแบบไปกระตุกหนวด มังกรจีนเมื่อมากขึ้นเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสที่ ในเดือน มกราคมปีหน้าเนี่ยนะฮะเราจะเห็นการเคลื่อนไหวทางการทหารอย่างไรก็ดีนะฮะในการสำรวจอันนี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่าต่อให้มีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นที่มันเข้มข้นมากกว่านี้ในเชิงเช่นไต้หวันสมมติประกาศแยกตัวหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะคนประมาณสักครึ่งเดียวอ่ะถึงก็แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะของจีนบอกว่าที่บอกว่ายอมรับสงครามได้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยคนจำนวนมากก็คิดว่ามันยังไม่ใช่เวลาในการทำสงครามนี้พูดถึงคนจีนนะ Editor in Chief นะครับของ China.com เนี่ยซึ่งเป็น portal ของรัฐบาลเลยนะฮะหวูไห่เปิงนะฮะ Editor in Chief เนี่ย เขียนบล็อกอันหนึ่งน่าสนใจ เขาบอกว่าปัญหาของการใช้กำลังทหารเนี่ยคือณขณะนี้เนี่ยยุทโธปกรณ์ของสหรัฐอเมริกาที่สามารถ support ให้กับไต้หวันได้ แล้วก็มาจากฐานทัพต่างๆ รอบๆ บริเวณพื้นที่อินโดแปซิฟิกเนี่ยนะฮะ มันยังเยอะมาก นะฮะเขาก็แนะนำว่าจีนเนี่ยต้องสะสมกำลังทางอากาศแล้วก็ จรวดเนี่ยเพิ่มนะฮะรวมถึงมีเรือมากกว่านี้นะครับ ซึ่งแปลว่ากองทัพจีนณวันนี้คือพูดง่ายๆว่าคุณ หวู ไห่เป่งเนี่ยซึ่งเป็น editor in chief ของ china.com เนี่ยบอกว่าเฮ้ย วันนี้เนี่ยกำลังทหารของจีนเนี่ยยังไม่เข้มข้นหรือว่าเข้มแข็งเพียงพอ แล้วเขาบอกอีกนิดนึงบอกว่าจีนเนี่ยต้องมีนะความสามารถอีกอันหนึ่งนะฮะนั่นก็คือความสามารถในการรองรับการ sanction จากตะวันตก นะครับ โดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของจีนได้นะฮะซึ่งไอ้เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องใหญ่มากเช่นเดียวกัน ในอีกหนังสือแท็บลอยด์อีกอันหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นสายชาตินิยมเหมือนกันคือ Global Times นะ Editor in Chief เนี่ยนะฮะ หูซีจินเนี่ยนะฮะก็บอกว่า มันจะมี3 condition นะฮะคือต้องมีทั้ง3 condition เนี้ยถึงจะไปรบกับไต้หวันได้นะครับหนึ่งก็คือว่าจีนเนี่ยควรจะมีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ 1,000 หัวรบก่อนนะครับซึ่งณขณะนี้เนี่ยจากการประเมินของเพนทากอนเนี่ยจีนมีประมาณสัก400เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น ถ้าจะถึง 1,000 เนี่ยมันก็ต้องนู่นอ่ะ2030 ถึงจะมีความเป็นไปได้นะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆข้อที่2เนี่ยนะฮะ ก็คือว่าจีนเนี่ยควรจะ มี missile และระเบิดต่างๆนะฮะที่เตรียมพร้อมกับในการใช้เนี่ยนะฮะในคลังรบเนี่ยนะฮะ มากกว่า missile และระเบิดของอเมริกาญี่ปุ่นและไต้หวันรวมกันซึ่งมันเยอะมากนะฮะ คือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีใครตัวเลขเป็นยังไงแต่ว่าถ้าฟังดูก็คือมันเยอะมากๆเยอะกว่าที่น่าจะเยอะกว่าที่มีอยู่พอสมควรและสุดท้ายฮะ ใน Daily Strike เนี่ยนะฮะคือปริมาณของยุทโธปกรณ์และทหารต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ใช้ในแต่ละวันในการต่อสู้นะ per day เนี่ยนะฮะ daily strike เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า ต้องมีเยอะกว่าสงครามที่ อเมริกาใช้กับอิรัก ในสงครามอ่าวครั้งแรกหรือสงครามในโคโซโวเยอะเยอะกว่านั้นมากๆนะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในสงครามอ่าวครั้งแรกที่ สหรัฐไปกับพันธมิตรไปบุกอิรักนั่นก็เยอะมากอยู่แล้วนะต่อวันเนี่ยนะฮะนั่นก็บอกว่าต้องมีเยอะกว่านี้ ดังนั้นเนี่ยถ้าดูจาก nationalist ก็คือ คนที่เป็นชาตินิยม มากๆของจีนเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะไปสงครามสักเท่าไหร่รู้สึกว่ายังอาจจะยังไม่ใช่เวลานะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยถ้ามาดูฝั่งของ สหรัฐบ้างนะฮะไปดูนายพล2คน คนแรกนะฮะ General Michael Manahan นะฮะอันนี้เป็น ผู้บัญชาการของ American Air Mobility Command นะครับ เขียนไว้บอกว่า My gut tells me we will fight in 2025 นะฮะคือเขาบอกว่าเนี่ย2 ปีนะ จะสู้กันนะฮะ อีกคนหนึ่งเขียนไว้ตั้งแต่ปี 2021 นะฮะ Admiral Philip Davidson นะฮะคนนี้เป็นผู้บัญชาการของกองทัพ US Indo-Pacific Command อันนี้กองทัพเนี่ยสำคัญมากฝั่งเนี่ยนะฮะกองบัญชาการ Indo-Pacific เพราะว่าคุมพวกเรือบรรทุกเครื่องบินเต็มเลยนะฮะ คนนี้ Admiral Philip Davidson เนี่ยบอกว่า the threat is manifest during this decade ก็คือในมันก็จะเกิดขึ้นใน ทศวรรษนี้แหละนะฮะแล้วเขาคิดว่าภายใน 6 ปี นะฮะภายใน 6 ปีเกิดสงครามนั่นเขาเขียนปี 2021 ก็คือ 2027 ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราดูจากบุคคลที่ ใช้คำว่าใกล้ชิดอำนาจ หรือว่าอยู่ในแวดวงของสื่อมวลชนเนี่ยแล้วก็เป็นนักวิชาการเนี่ยนะครับต่างๆนานาซึ่งก็คงจะมีอิทธิพลกับการตัดสินใจของพรรคคอมมิวนิสต์จีนพอสมควรเนี่ยก็คาดการสงครามกันไว้พอสมควรนะแต่ว่าดูเหมือนว่าฝั่งจีนเองก็รู้สึกว่าตัวเองก็ยังจะมีอาวุธยังไม่พอนะฮะ ทีนี้ไปดูในโซเชียลมีเดียบ้างนะครับโซเชียลมีเดียมันก็จะแน่นอนฮะมันก็จะมีความกาวกว่า อะไรที่ผมพูดไปเมื่อกี้เพราะว่าแต่ละคนก็จะแบบนั่นมานะฮะบางคนเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นสายแบบ เรียกว่าเป็นชาตินิยมสุดขั้วสุดโต่งนะฮะในเมืองจีนเขาเรียกว่า Parasol Tree Faction นะฮะของอเมริกาก็มีอเมริกาก็จะมีพวก White Supremacist ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นของฝั่งจีนเนี่ยนะฮะก็จะมีคนหนึ่งที่ค่อนข้างดังนะในเวยโปนะฮะเวยโปนี่เป็น first คล้ายๆ Twitter เนี่ยนะ ก็โพสต์วิดีโอแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจะต้องสู้กับไต้หวันแล้วมีคนจีนต้องตายสัก140ล้านคนเนี่ยคือประมาณ1ใน10ของประชากรเนี่ยก็ ต้องทำอยู่ดีนะครับนี่คือแบบ extreme มากนะฮะในขณะเดียวกันก็มีคนไปโพสต์ด่าว่าเฮ้ยจะบ้านี่มันเป็นความคิดของพวกนาซีชัดๆอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีการเถียงกันเยอะแยะมากมายก่ายกองในเวยโปเนี่ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามีสงครามเนี่ยเขาจะไม่ไปเข้าร่วมคือจะไม่ยอมให้ถูกเกณฑ์ทหารแล้วก็จะไม่ยอมให้ลูกเขาถูกเกณฑ์ทหารไปด้วยนะฮะเพราะมันไม่ใช่สงครามของเรานะฮะ เนี่ยเราก็มีหลายคนพูดถึงประเด็นที่ว่าเฮ้ยเราจะปล่อยให้ลูกหลานของเราไปสู้เพื่อ ideology ที่มันโบราณเหรออะไรแบบนี้นะฮะก็คือมีข้อถกเถียงกันอยู่เยอะมากๆนะครับในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นไปได้ในการเกิดสงครามจริงๆในเชิงของว่าเฮ้ยมันพร้อมหรือยังนะฮะ แล้วก็การวิเคราะห์ในเชิงของว่าประชาชนของจีนเองเนี่ยคิดว่ายังไงบ้างนี่ไม่ได้พูดถึงฝั่งอเมริกานะฮะมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะละเลยหรือว่าลืมไปไม่ได้เลยนั่นก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยคงไม่มีใครอยากทำสงครามกันจริงๆเพียงแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนถูกเขี่ยลูกฟุตบอลให้เข้าไปแล้วก็บังคับให้มันเกิดขึ้นซึ่งก็แปลกเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากทำทั้งคู่แต่ว่าทำไมสถานการณ์มันดู กดดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จริงๆการเลือกตั้งในมกราคม 2024 เนี่ยผมคิดว่าน่าเป็นตัวตัดสินที่สำคัญนะฮะเราต้องกลับมาโฟกัสเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งมากๆเลยนะฮะหลังจากที่โควิดจบไปแล้วแล้วก็สงครามในรัสเซียยูเครนเองก็ โอเคแหละก็มีเรื่องอัปเดตเหมือนกันเนี่ยนะฮะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้บ้านแล้วก็เกี่ยวข้องกับการเมืองไทยด้วยแน่นอนนะฮะ ทั้งจีนและ สหรัฐเองเนี่ยเราเองอยู่ไกลจากไต้หวันไม่เหมือนฟิลิปปินส์นะฮะเราอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องมีฐานทัพอะไรแบบนี้แต่ว่าเราก็เป็นพื้นที่ที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าจะเกิดสงครามใหญ่สเกลเบอร์นั้นเกิดขึ้น นะครับ คือเราเห็นว่าท่าทีของฝั่งจีนเนี่ยชัดเจนในเรื่องนี้ว่าไม่มีการถอยใดๆทั้งสิ้นในเชิงของว่าถ้าไป push เช่นสมมุติว่าอเมริการับรองความเป็นอิสรภาพของไต้หวันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะมันก็จะไม่มีการถอยได้เลยเนี่ยนะฮะแล้วตั้งแต่ระดับประธานาธิบดีพูดมาถึงระดับ หวังอี้แต่ละคนคือพวกนี้นี่เป็นคนที่ทรงอิทธิพลมากๆในพรรคคอมมิวนิสต์ทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความเสี่ยงอันนี้เนี่ยต้องถูกไฮไลท์ คือมันถูกไฮไลท์อยู่เสมออยู่แล้วล่ะแต่ตอนนี้ไฮไลท์มากๆอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นอีกหนึ่ง risk factor นะฮะในการเลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องการตัดสินใจการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยอย่าลืมคิดเรื่องนี้ด้วยนะนี่สิ่งที่ผมจะบอกทุกท่านก็คือว่า เอ้ยมันอาจจะมีโอกาสเกิดมากกว่าที่เราคิดเหมือนกับตอนที่ไม่มีใครคิดนะฮะว่ารัสเซียจะไปบุกยูเครนนะตอนนั้นนะฮะจำได้ไหมครับว่าตอนนั้นเนี่ย คนส่วนมากนะฮะแม้กระทั่งสื่อส่วนใหญ่เองก็ไม่เชื่อว่ารัสเซียจะไปบุกยูเครนแต่ว่าตอนเนี้ยพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยครั้งนี้คนก็เลยมีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับก็เลยอยากจะมาฝากว่าสถานการณ์อัปเดต ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่ว่าจะสังเกตว่าเหตุการณ์เรื่องของไต้หวัน เกือบทั้งหมดนะฮะเวลาท่านอ่านไม่ว่าจะมาจากสื่อไหนก็ตามเนี่ย ท่านก็จะพบว่ามันเป็น เชิงความคิดเห็นทั้งสิ้นนะเพราะว่ามันไม่มีใครรู้หรอกว่าลึกๆแล้วจริงๆเนี่ยนะฮะทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเอาไง นะฮะไม่มีใครรู้จริงแต่ว่าทั้งหมดมันเป็นความคิดเห็นซะเป็นส่วนใหญ่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าความคิดเห็นมาจากใครนะฮะถ้าเกิดว่ามันมาจากคนที่มีอำนาจสั่งการจริงจังเนี่ยก็ เราก็ต้องฟังไว้เยอะๆหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast brought to you by
ชวนคุณไปตามหาความเงียบสงบ และฟังเสียงความต้องการในใจกันอีกครั้งกับ Calm in the Chaos เมื่อโลกเสียงดังเกินไปหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมรวิศ หาญอุตสาหะสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Official @Mission to the Moon